สู้ๆอ่า สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้ ตามที่รับปากไว้นะครับ ว่าปีนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมการตัดน้อยหน่าหรือแต่งน้อยหน่าเพชรนะครับ เพราะว่าผมทำไปทุกปีก็มีแต่ไทยแล้วก็บ่นกันมาว่าทำไมไม่ตัดเพชรโชว์นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ไร่เรานะครับ พอดีขี่ผ่านมาเจอเขาตัดเลยขอถ่าย นี่ครับ ตัดเพชรก็ตัดก็ตัดเหมือนธรรมดานะครับ แต่ว่าจะเอาไว้ยาวกว่า แค่นั้นเองนะครับ เหมือนกัน
แต่งานเข้าไปอยู่ตรง
<laughs>
ใช่ส่งไปกลุ่มนี้เอากลุ่มนี้เอากลุ่มนี้เลย ตอนนี้ก็ปีแค่นี้แหละ
นี่ <laughs> มา อืม นี่ถือว่าคน <laughs> เออ นี่ครับก็เจอกิ่งเล็กๆก็รูดรูดทิ้งให้หมดนะครับ นี่ตัดง่ายๆก็ตัดเหมือนไทยแหละครับ แต่ว่าอยากชมก็ มาถ่ายทำให้นะครับ ผ่านไปแล้วครึ่งต้นนะครับ อืม กิ่งไหนอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะโดนยาฉีดก็ตัดทิ้งไปนะครับ อันนี้ชำนาญการนะครับ ดูมือนะครับ <laughs> กึบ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 ชำนาญการ เออ
ไลฟ์สดด้วย เต็มที่เลยแพน
<laughs> น่านี่เห็นไหมครับ นี่ชำนาญการนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมนี่ใกล้เสร็จแล้ว หนึ่งต้นเสร็จแล้ว สองนาที
หืม
น่ะ
ไวกว่านี้นะ
นี่สองนาทียี่สิบวิ เสร็จแล้ว อ่าก็ง่ายๆนะครับ ก็ดูเลยตัดนี่ครับส่องปลายกิ่งเนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับ ต้องเล็งด้วยนะครับ ตัดไม่ใช่ตัด ตัดอีกต้นหนึ่งเตี้ยอีกต้นหนึ่งสูงนะครับ ตัดต้องเนี่ยเป๊ะตรงนะครับ
ตัดตัวนี้หันมาข้างใน ดีแล้วดูตัดได้แล้วดูตัดได้เลย
อ่า
เล็กพอดี
ครับพอดีนะครับ ก็คลิปนี้จะเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ